สื่อธรรมะพ่อครู ตอน สาระที่เป็นสาระ สู่เศรษฐกิจในงานตลาดอาริยะ
คุณฝากฟ้านาวาบุญนิยม ได้อดีตแอร์โฮสเตส นะวงเล็บเปิดน้องพิมพ์เพชรรุ้ง วงเล็บปิด ระดับอินเตอร์มาจัดการ เองทำความสะอาดห้องสุขา นะ แม่วาสนาของชาวโศกเนาะ ได้แอร์โฮสเตสมาช่วยทำความสะอาดห้องสุขา ก็ต้องสะอาดน่าใช้แน่นอน ได้ขนาดได้ ระดับแอร์อินเตอร์เนี่ย มา ทำความสะอาดห้องสุขาไงก็ต้องสะอาดน่าใช้แน่นอน สาธุทุกๆท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันสร้างกุศลครั้งนี้นะคะ อ้าว ผู้ที่เห็นควรทำเห็นว่าเป็นสาระกว่า ที่เราทำมาก่อน นะ แต่ก่อนก็ไปบริการแต่คนมีสตังค์ ขึ้นเครื่องบิน ก็เป็นประโยชน์ระดับหนึ่ง แต่เรามา บริการคนทั่วไปคน พื้นเนี่ย และเป็นความจำเป็นและหาคนที่ จะไปทำได้ยากนะ มันถ้าตีราคาเป็นกุศลที่สูงนะ เป็นกุศลที่สูงแต่ราคาโลกก็ไปตีราคาไอ้นนสูงไอ้นี่ไม่มีราคาเลยดีไม่ดีกดขี่ดูถูกดูแคลน คนที่มีปัญญาก็รู้สาระ ทำสาระ ที่เป็นสาระ คนที่ไม่มีปัญญาก็รู้จัก ไม่รู้จักสาระเป็นสาระก็ไปทำอสาระไปทำสิ่งที่ไม่เป็นสาระเป็นสาระ แล้วก็เป็นธรรมดาธรรมชาติของคนนะ ก็แบ่งกันทำไป คุณอนุชานามบุตร เมนูที่ชอบเลยครับ เอ๊ะทำไมเขียนครับกันนี่ไม่ค่อยมีรอเรือกันเนาะ ทุกวันนี้เนี่ยมันคงขี้เกียจกันเนาะ เมนูที่ชอบเลยครับส้มตำลาบหมูไม่มีที่อโศกไม่มีลาบหมู ส้มตำแล้วก็มี และแน่นอนส้มตำของบรรดาหรือของชาวอโศกนี่ไม่มีปลาแดกด้วย มีแต่
งานอริยะ ตลาดอริยะที่ผ่านไป คนคนนี้เขาคง มาสัมผัสด้วยตัวเองว่ามีลาบหมู แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ลาบหมู ของหมูนะ มันเป็นลาบหมูที่ น่าจะทำมาจากเต้าหู้นะครับ เขาบอกว่าอร่อยมากเลยครับพ่อท่าน กับเมนูอาหารบาทเดียว คนที่มาซื้อของในตลาดอริยะนี่ผมสังเกตดูเขากินเขาก็ไม่ได้กินมากนะฮะ เขาคงกลัวว่าถ้ามัวกินมากนะจะซื้อของไม่ทันมั้งนะ ก็เลยกินแค่พออิ่มๆนะแต่ผมถามดูว่าค่ากินที่เขาจ่ายไปนะหมดถึง100ไหม เขาบอกว่าไม่ถึง50เลยว่างั้น นะครับ <laughs> บาทเดียวทุกอย่างแม้แต่น้ำอาจจะแจกฟรีให้เติมทุกครั้งด้วยซ้ำไปครับ
กินอาหารไม่ถึง50 บาทท้องตึงเลย <laughs> ท้องแตกด้วยถ้ากินหมด50 บาทนี่นะ กินหมด50 บาทท้องแตกเลย มีจานละบาทเงี้ย กินเข้าไปส้มตำชามบาทเงี้ย แล้วมันจะไปไหว2 บาท เอาอีก5 บาทเอา โอ
หมายถึง้ว่ามากันทั้งครอบครัวนะครับนับค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ถึง100 บาทค่าเฉพาะค่าอาหารนะครับ
โอ้เศรษฐกิจที่นี่เนี่ยสุดยอดเลยนะ เนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยเราทำได้มาทำไม่ได้ทำเล่นนะทำจริงๆมาแบบนี้ทำมาตั้ง 40-50 ปีโอ้สุดยอดนะมันน่าชื่นใจทำต่อ ส้มตำลาบหมูแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าเป็นลาบหมูเจหรืออร่อยมากกับเมนูอาหารบาทเดียว นะมาถึงเวลาแล้วก็ทำถึงงั้นแล้วก็ทำอยู่ไม่แพงหรอกที่เราทำเนี่ยถึงแม้ไม่มี บาทเดียวก็ไม่กี่บาท5 บาท10 บาท20 บาท นะอย่างสูงไม่เหมือนตลาดก็ไปเดี๋ยวนี้มัน อะไรก๋วยเตี๋ยวมันชามละเท่าไหร่50ฮะ เป็นร้อยยังมีเลยนะ ไปตามใครชอบอย่างไรก็ไปที่ชอบที่ชอบแล้วกัน คุณสิริรักษ์ปัญญา ตลาดอริยะแต่ละครั้ง นอกจากผู้ซื้อได้สินค้าราคาถูกแล้วยังสร้างรายได้ให้กับพี่น้องที่นำรถเข็นมาบริการนี้มีงานใหม่ เพิ่มขึ้นในตลาดอริยะคือรถเข็นบริการขนสินค้าจากอาคารบวรไปส่งที่ลานจอดรถ ก็เป็นระยะทางไกลพอสมควร โอกาสทองได้ของดีราคาถูกสร้างรายได้ให้รถเข็นนำพาสินค้าสู่ลานจอดรถสุดยอด ตลอด นะตลาดชุมชน รวมพ่อค้าแม่ค้าไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ยกนิ้วให้นะดี คุณฉลาดเสริมปัญญา ปีหน้า ขอตั้งตบะจะมาร่วมให้ได้ค่ะ รีบมานะ ไม่ใช่อะไรหรอกอาตมาว่าตลาดอาริยะนี่คงจะไปได้เรื่อยๆปีหน้าปีโน้นปีโน้นโน้นก็คงต่อไปแต่กลัวคุณจะตายก่อนนะ ให้รีบมาหน่อย เดี๋ยวนี้ดูสิเนี่ยขนาดในเอชนสวัสดิ์อยู่ดีๆปุ๊บเดียวอายุ50กว่าเอง ฮ่าฮ่า ปุ๊บเดียวเอ้า ตายจ้อย stroke heat stroke ตายเลยอ้าว มาอ้าวนี่ก็พูดไปงั้นแล้วไม่ได้แช่งคุณนะ
สื่อธรรมะพ่อครู ตอน สาระที่เป็นสาระสู่เศรษฐกิจในงานตลาดอาริยะ